ใหญ่ที่สุดในโลก
เพื่อนคะดูนี่สิคะไดโนเสาร์ใหญ่มาก
ลอดท้องช้างจะโชคดีเราอ่ะจะโชคดีกว่าเพราะเราจะลอดท้องไดโนเสาร์
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
Brianna กับค่ะ
วันนี้นะคะแม่พึ่งจะพาเด็กๆไปเที่ยวดิสนีย์ Disney World นะคะไม่ใช่ดิสนีย์แลนด์อ่า
โอ้
Disney World ใหญ่ที่สุดในโลกเพราะว่ามันเป็น World ใช่ไหม่
ใช
อ่าแล้วก็ที่ Disney World นี้นะคะเขาจะมีทั้งหมดสี่ park ค่ะมีอะไรบ้าง Daddy
Uh, Disney Animal Kingdom, Disney Magic Kingdom, Epcot Center, and Disney Hollywood Studios.
อ่าวันนี้เราจะไป
By Animal Kingdom ครับ
Animal Kingdom เย้นี่เราเช่ารถนะคะเช่ารถเขามานะคะบินมาถึงที่ออร์แลนโดนะคะเมื่อคืนนะคะถึงแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหม Walt Disney World ว้าวจริงๆบรีเคยมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
ใช
ตอนที่บรีอายุสามขวบจำอะไรได้บ้างไหม
่ Nope
จำไม่ได้เลย <laughs> งั้นเดี๋ยวเรามาลื้อฟื้นความทรงจำกันค่ะส่วนสกายเลอร์ไม่เคยมาเลยอันนี้ก็เป็นที่ที่หนึ่งที่เราบอกตั้งแต่ตอนที่เราอยู่เมืองไทยแล้วเนาะตอนที่เราเก็บกระเป๋าว่าเราอ่ะอยากพาคือแม่พึ่งอ่ะอยากพาเด็กๆมาที่
ใช่ Disney World
Disney World นะคะ Disney Animal Kingdom เย้ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาแล้วค่ะโหนี่เป็นแผนที่ใช่ไหม Daddy
ใช
ยังใหญ่เลยนี่นะคะก็คือเหตุผลที่ทำไมเราต้องเที่ยววันละ
่
park
ใช่
เพราะว่ามันกว้างมาก
เพราะว่าทั้งหนึ่งวันทำทุกอย่าง Disney World ไม่ได้เพราะมันจะใหญ่มาก
มีหลาย park นะคะ
ใช่
วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ Animal Kingdom นะคะนี่ด้านหลังอ้าวและนี่นะคะก็คือสัญลักษณ์ของ Animal Kingdom ค่ะ
ใช่
Giant Tree ต้นไม้ยักษ์ด้านหลังนู้นนี่ค่ะ
ใหญ่มาก
นี่ค่ะเราเข้ามาดูต้นไม้ยักษ์กันใกล้ๆเลย
เป็น Tree of Life
โอ้ เป็นต้นไม้แห่งชีวิตอ่า
ต้นไม้ทำจาก Animal สัตว์
ใช่ดูดิบนต้นไม้เนี่ยจะมีแบบว่า
เสือ
มีลูกมีลูกสัตว์เยอะแยะเลยนะคะโอ้ยตรงนี้มีฟลามิงโก้สีชมพูสวยๆน่ารักน่ารักด้วยค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปดู Tree of Life กันใกล้ๆเลยค่ะ
ใช่
นี่ทางเข้า ว้าวเขาแกะสลักนะคะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆ อลังการมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เห็นไหมจะมีรูปสัตว์ต่างๆนะคะ อยู่บนต้นไม้นะเลย
เต่าเต่าเต่า
โอ้ เต่า
เต่า
โอ้ต้นนี้มีสัตว์ทุกประเภทเลยนะคะ
I'm dog.
นั่นเต่า ว้าว นี่ตัวอะไรเนี่ย ตอนนี้นะคะเรา ก็จะเข้าไปใน
Oh, we are building, okay?
เขตของแอฟริกาแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้นะคะ โห ชื่อเรียกยากมากเลย
คิลิมันจาโรซาฟารีอันนี้เป็นไฮไลท์
คิริมันจาโรซาฟารี ใช่ เหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในซาฟารีที่แบบว่าเป็นแบบในแอฟริกาเลย
แอฟริกาเลย
ใช่ อ่า ที่ดิสนีย์เวิลด์นี้นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกซื้อตั๋วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แบบธรรมดาแล้วก็แบบ fast lane
so um fast lane เนี่ย เป็นแบบว่าไวมากค่ะ
ใช่ แล้วเราจองจองผ่านมือถือว่าเราจะเข้ารอบที่เท่าไหร่
ใช่
เราเข้าไปได้เลย แต่ถ้าเราไม่จองแบบนั้นโอคิวจะยาวมาก
ใช่ค่ะ ยาว
ด้วยความที่เรามีเวลาจำกัดใช่ไหม
เราต้องเราก็ซื้อ
เราก็เลยซื้อแบบ fast lane นะคะ
ใช่
ก็จะไวหน่อย จะได้เล่นได้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อันนี้เรา fast lane นะคะ เห็นไหมพี่ เหมือนเป็นทางลัด ถ้าเราไม่ fast lane เห็นว่าคนเยอะมากเลยบี
ใช่ อันนี้คือแถวธรรมดานะคะ
เราจะขึ้นรถแล้วนะคะ
I always couldn't get up.
ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝั่งนู้นเป็นฮิปโปนะคะ
Do you see their faces?
ฮิป
ฮิปฮิปโป
ฮิป โป
โอ้โห
โอ้โหตัวมัน
ตัวมันใหญ่
มันเดินอุ้ยง่ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 นี่มาลายปลวกนะคะ
มัน
ปลวก จอมปลวก ยีราฟค่ะ ยีราฟเดินมาแล้วโอ้นี่ตัวอะไรไม่รู้ค่ะ แต่เขาเขาสวยมากเลยบี เนี่ยดูเขาสีขาวนะใหญ่แล้วก็แบบยาวมากเลยอะเออ น่าจะหนักมาก แต่ดูเท่มากเลยอะโอ้ยีราฟใกล้มากเลย
เขาบอกว่าเวลาเขาวิ่งเนี่ย เขาไม่รู้เขาไปไหน
อ้าวจริงเหรอ
เขาแค่วิ่งเฉยๆ
วิ่งไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่
ช้างค่ะช้าง ใครเห็นช้างบ้าง ซ่อนอยู่ข้างข้างในค่ะเห็นช้างคอมเมนต์มานะคะ They will file and keep them as clean เราอยู่ได้เห็นสัตว์ใกล้มากเลยเนาะพี่เนาะ
โอ้
แล้วนี่เขาบอกว่าอะไรเกี่ยวกับฟลามิงโก
อ๋อฟลามิงโกเนี่ยสีชมพูเพราะว่ากินกุ้งเยอะ
จริงเหรอ
จริง
มี baby rhino ด้วยนะคะ ตรงนู้นก็มีค่ะ นี่ไข่นะคะ ไข่ยักษ์ของออสตริชนะคะนกกระจอกเทศ
And it would not cross jungle traffic over there.
โอ้ เราจะลุยน้ำแล้ว อีกแล้ว Oh my god ขับรถลุยน้ำเลยค่ะพี่บีเมื่อกี้ก็ได้เห็นสัตว์หลายชนิดเลยนะคะ
สนุกมาก ใช่
แบบใกล้ชิดเลยเนาะ
เวลาไปซาฟารีนะคะ มันจะยังมีกรงใช่
กรง บังใช่ไหม อันนี้แบบว่า
แต่ว่าอันนี้ไม่มีเลย
บรีจริง ๆ แล้วฟลอริดาเนี่ยมันต้องร้อนใช่ไหม
ใช่หนาวมาก
แต่วันที่เรามาหนาวมากเลยแล้วเราก็ไม่ ได้เตรียมแบบว่าเสื้อผ้าหนาวๆมา
Oh my god แล้วก็เตรียมแบบว่ากางเกงขาสั้นนางๆ
บางๆ ตอนนี้เราจะไปกันที่ไดโนแลนด์ เย้ ดินแดนที่สกายเลอร์ชอบมาก
ใช่
โอ้ยตรงนี้มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่สีเขียวด้วยสกายเลอร์ อ๋อตรงนี้ก็มีเครื่องเล่นนะคะ สกายเลอร์ Brianna มาแล้ว จะได้ขี่ไดโนเสาร์แล้วนะคะ ไดโนเสาร์บินได้
แป๊บเดียวเอง สนุกค่ะ โอ้แม่คะดูดินสอนี้สิคะ
ดินสอมินิเมาส์เหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเวลาเราลบเราลบยังไงเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เพื่อนๆคะดูนี่สิคะไดโนเสาร์ใหญ่มาก
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ทำหน้าแบบนี้
ไหนทำหน้าแบบไหน ไม่ใช่แล้ว
ดู happy มากเลยปะ
อ๋อเออจริงด้วยอ่ะ
ดูเหมือนคัพเค้กเวลาเราแบบว่า
ดูเนี่ยดิ
<laughs> คัพเค้กคัพเค้กอยากกินไก่ไหม คัพเค้กบอกว่า อืม
ตอนนี้พี่ดีนะ คิดถึงคัพเค้กมาก ใช่ไหม
คิดถึง
อีกไม่กี่วันเราก็ได้เจอคัพเค้กแล้ว
โอ้
บรีคะ
ค่ะ
ที่เมืองไทยอ่ะเขาบอกว่าลอดท้องช้างจะโชคดีใช่ไหม
อ๋อใช่หนูจำได้ยายเคยบอกหนู
อ่าแต่ว่าเราอ่ะจะโชคดีกว่า
อืม
เพราะเราจะลอดท้องไดโนเสาร์
โอ้
วิ่งเลยค่ะ ลอดท้องไดโนเสาร์โชคดีกว่า ดูดิเราจะโชคดีถูกหวยไม่ใช่ เรานะคะได้จอง Fast Pass ไว้ใช่ไหม
ใช
ใช่
่
เข้ามาดูตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าไดโนเสาร์แต่เราไม่รู้มันคืออะไรนะ
<laughs>
ห้องกระดูก
And T-Rex.
หนูคิดว่าอาจจะเป็น museum หรือเป็นโชว์ไม่แน่ใจแม่คะดูหน้าไดโนเสาร์สิคะ
ทำไมอ่ะ
ตลกมากเลย
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันเป็นแบบเนี้ย
เออจริงด้วย ตัวนี้นะคะ เราทำหน้าแบบว่า เออ เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เราจะไปดูไดโนเสาร์กันแล้วค่ะ
Time travel commencing in T minus ten seconds and counting.
Okay, now let's go.
โอ้มันเหวี่ยงมากเลยค่ะ เครื่องเล่นนี้นะคะ แล้วมืดมากเลย ตอนนี้เรารอขึ้นรถไฟนะคะ อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่อะไรเหรอพี่ดี
โอ้ไม่ใช่ค่ะ
มาแล้ว
จุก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 
พร้อมหรือยังคะ
พบละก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 ะ
ไปแล้ว
จุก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  คืออ่าเขาโชว์ว่าเขารักษาสัตว์ดูแลสัตว์ยังไง
Express.
Rhino นี่นะคะเขาก็จะเป็นที่ที่เอ่อคนที่นี่เขาดูแลใช่ไหมเนี่ยเราก็จะมาดู
ใช่
อันนี้เป็นที่ดูแลช้างถึงแล้ว
ถึงแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยงที่เลี้ยงสัตว์ปะที่เขาดูแลสัตว์โอ้นี่จับได้จับได้ อันนี้ที่เป็นที่ที่เขาอ่าดูแลสัตว์นะคะ นุ่มไหมพี่บี
นุ่มมากค่ะ
ดูเขามันให้โก goat ค่ะ goat goat ไม่ใช่ ghost ผีนะ
โอ้
เป็น goat สัตว์ พี่บีตรงนู้นจะเป็น baby goat นะคะ ผีน้อย
น่ารักมาก
ไม่ใช่ผีน้อย <laughs> ไม่ใช่ผีนะโอ้นี่นะคะ ออกมาให้เราจับกันใกล้ๆเลยนะคะ
Please stand behind. เป็น Komodo Dragon
โอ้
Lizard เอ่อใหญ่ที่สุดในโลก
กิ้งก่ายักษ์นะคะ อันนี้แม่เพิ่งนึกว่าเป็นลูกมัน มันเป็นขา ตัวใหญ่มาก อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างอาหารนะคะ ที่เขาไว้ให้สำหรับสัตว์ที่นี่ทานนะคะ อันนี้ก็เป็นที่รักษาสัตว์นะคะ เขาก็นำสัตว์ที่ป่วยนะคะ มารักษาที่นี่นะ เขาสอนวาดรูปด้วยค่ะที่นี่
His mane, right? Just like he's working on his
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นนักวาดการ์ตูนสำหรับหนังดิสนีย์เลยใช่ไหม
ใช่
คนวาดตามเขาเพียบเลยค่ะ